สวัสดีค่ะ นี่คือรายการอธิการบดีพบประชาคม ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณสภามหาวิทยาลัยและประชาคมทุกท่านที่ได้ให้การสนับสนุน และเมื่อวันที่หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ดิฉันได้รับการโปรดเกล้าให้ดำรงตำแหน่งอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร และเพื่อให้เป็นไปตามวิสัยทัศน์และแผนการ พัฒนามหาวิทยาลัยที่ได้แถลงไว้กับประชาคมตอนสรรหาอธิการบดีว่าเราจะจัดรายการอธิการบดีพบประชาคมทุกสามเดือนเพื่อที่จะรายงานความก้าวหน้าการปฏิบัติงานของอธิการบดีและทีมผู้บริหาร นอกจากนี้ก็จะเป็นช่องทางการสื่อสารเพื่อที่จะสร้างความเข้าใจอันดีระหว่างผู้บริหารกับบุคลากรของมหาวิทยาลัยนะคะเพราะฉะนั้นต่อไปนี้สามเดือนเราจะพบกันหนึ่งครั้งนะคะ และ เพื่อให้เป็นไปตามวิสัยทัศน์ของมหาวิทยาลัยที่ว่ามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีชั้นนำด้านการผลิตบัณฑิตมืออาชีพและเป็นไปตามอัตลักษณ์ของมหาวิทยาลัยก็คือ มหาวิทยาลัยเราจะสร้างบัณฑิตนักปฏิบัติที่ใฝ่รู้สู้งานเชี่ยวชาญเทคโนโลยีและมีคุณธรรม ดิฉันเองได้กำหนดนโยบายทั้งหมดเก้าด้านนะคะที่จะให้บรรลุวิสัยทัศน์และอัตลักษณ์ดังกล่าว วันนี้ก็จะมาขอพูดคุยว่าทั้งเก้าด้านนั้นมีอะไรบ้างนะคะด้านแรกก็คือจะพัฒนาเรื่องการเรียนการสอนเพื่อเน้นความเป็นเลิศทางวิชาการแล้วก็ความเชี่ยวชาญทางด้านวิชาชีพแน่นอนที่สุดอัตลักษณ์บัณฑิตของเราเราเน้นเรื่องการผลิตบัณฑิตนักปฏิบัติมืออาชีพดังนั้นหลักสูตรนะคะก็ยังคงเน้นหลักสูตรเรื่องการเรียนรู้คู่การทำงานหรือที่เราเรียกว่า Work Integrated Learning หรือเรียกย่อๆว่า วิล นะคะก็คือเริ่มตั้งแต่การทำหลักสูตรเราจะมีความร่วมมือกับสถานประกอบการนะคะเพื่อที่จะจัดทำหลักสูตรที่สามารถจะตอบสนองความต้องการของสถานประกอบการและเมื่อเราสามารถผลิตบัณฑิตนักปฏิบัติได้แล้วการที่จะทำให้เป็นบัณฑิตมืออาชีพมหาวิทยาลัยก็จะมีแนวคิดที่จะเสริมเรื่องของ STEM นะคะ เอส ที อี เอ็ม ซึ่งย่อมาจากคำว่า Science Technology Engineering และก็ Mathematics ซึ่งมีความเชื่อว่าเรื่องของ STEM นี้ก็จะสร้างบัณฑิตของเราให้เป็นบัณฑิตมืออาชีพ ด้านที่สองก็คือเรื่องของการนำมหาวิทยาลัยสู่ประชาคมอาเซียนและเป็นที่ยอมรับในระดับนานาชาติ ทุกท่านคงทราบดีแล้วว่าในปี สอง พันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้นะคะ เราจะก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียนอย่างเต็มรูปแบบ เพราะฉะนั้นมหาวิทยาลัยก็จะต้องมีการเตรียมความพร้อมทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาจารย์นะคะ นักศึกษาแล้วก็บุคลากรทุกระดับ เรื่องของการใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษากลาง เรื่องของหลักสูตรภาคภาษาอังกฤษที่จะต้องเพิ่มมากขึ้น แล้วก็จะต้องเตรียมความพร้อมสำหรับตัวชี้วัดที่เราจะได้รับการจัดอันดับนะคะ เรื่องของการเป็น World Class University ต่อไปด้านที่สามนะคะ ก็คือการพัฒนาคุณภาพชีวิตของนักศึกษาที่สะท้อนอัตลักษณ์ของมหาวิทยาลัย นักศึกษาของเราเนี่ยเป็นที่ยอมรับด้านนักศึกษาเป็นบัณฑิตนักปฏิบัติก็คือสามารถที่จะทำงานได้ตรงตามความรู้ของสาขาวิชาที่ตนเองจบ แต่สิ่งที่มหาวิทยาลัยอยากจะเน้นให้กับนักศึกษาแล้วก็สิ่งที่นักศึกษายังขาดก็คือเรื่องของทักษะทางสังคมที่เราเรียกว่า soft skill นะคะ และสิ่งที่มหาวิทยาลัยเน้นมากๆทางด้านทักษะทางสังคมเร่งด่วนก็คือเรื่องของภาษาอังกฤษแล้วก็ ไอ ที นะคะ ก็จึงเป็นนโยบายที่มหาวิทยาลัยจะสนับสนุนสองเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกนะคะ ต่อไปด้านที่สี่ก็คือการพัฒนางานวิจัยเชิงสร้างสรรค์ มหาวิทยาลัยก็จะสนับสนุนนะคะ นักวิจัยทั้งหน้าใหม่และหน้าเก่าทุกวิถีทางที่จะให้ท่านผลิตงานวิจัยที่มีคุณภาพ สามารถตีพิมพ์ได้ในวารสารทั้งระดับชาติและระดับนานาชาติ และที่สำคัญก็คือทำอย่างไรที่จะทำให้งานวิจัยนั้นสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้จริง ไม่ว่าจะเชิงพาณิชย์หรือเป็นการสร้างองค์ความรู้ใหม่ๆนะคะ ด้านที่ห้าก็คือการพัฒนาบุคลากรเพื่อให้เป็นทรัพยากรบุคคลที่มีคุณภาพและมีคุณค่าของมหาวิทยาลัย ตามนโยบายก็คือจะเร่งนะคะสร้างหลักประกันความมั่นคงในการทำงาน พัฒนาสวัสดิการต่างๆ แล้วก็สร้างความสุขให้กับการทำงานของบุคลากรทุกท่านนะคะ ประการที่หก เรื่องของการเตรียมความพร้อมในการเป็นมหาวิทยาลัยกำกับของรัฐ มหาวิทยาลัยก็จะตั้งทีมงานนะคะที่จะ ให้ความรู้กับบุคลากรเรื่องของการเป็นมหาวิทยาลัยในกำกับของรัฐ ข้อดีข้อเสีย นอกจากนั้นก็จะเร่งร่างระเบียบกฎข้อบังคับนะคะที่จะใช้เมื่อออกนอกระบบ และที่สำคัญขณะนี้เราก็ต้องสร้างแนวความคิดในการที่จะจัดหารายได้นะคะเพื่อที่จะเลี้ยงตัวเองได้เมื่อออกเป็นมหาวิทยาลัยในกำกับ ด้านที่เจ็ดก็คือการบริหารจัดการสู่องค์กรคุณภาพแล้วก็มีธรรมาภิบาล เรื่องของการประกันคุณภาพนะคะ เราจะเน้นให้ทุกท่านทำประกันคุณภาพ โดยที่สอดแทรกเข้าไปกับการทำงาน ในชีวิตประจำวันนะคะก็คือและเราก็จะมีใช้ระบบ ไอ ที มาช่วยในการ สร้างระบบประกันคุณภาพของเราและที่สำคัญนะคะมหาวิทยาลัยก็จะเน้นเรื่องของธรรมาภิบาลนะคะทุกระดับไม่ว่าจะเรื่องการบริหารจัดการการเรียนการสอนนะคะทั้งหมดทั่วทั้งองค์กรก็จะต้อง เน้นเรื่องของธรรมาภิบาล และด้านที่แปดนะคะเรื่องของการบริการวิชาการที่มีศักยภาพเพื่อที่จะพัฒนาอย่างยั่งยืนที่ผ่านมานะคะมหาวิทยาลัยค่อนข้างที่จะเด่นชัดเรื่องของการบริการวิชาการแก่สังคมเราได้รับการยอมรับนะคะแต่สิ่งที่เราจะต้องพัฒนาต่อไปก็คือทำอย่างไรที่ทำให้การบริการวิชาการเนี่ยไม่ได้เป็นการให้เปล่าแต่เพียงอย่างเดียวนะคะการบริการวิชาการจะต้องสร้างรายได้ให้กับมหาวิทยาลัยด้วย แล้วก็ประการสุดท้ายก็คือการทำนุบำรุงศิลปะวัฒนธรรมและสิ่งแวดล้อมนะคะที่เป็นภูมิปัญญาของโลกถึงแม้ว่าเราจะก้าวเข้าสู่ความเป็นนานาชาติหรือว่าจะก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียนแต่เรื่องของศิลปะวัฒนธรรมไทยยังเป็นสิ่งที่มหาวิทยาลัยให้ความสำคัญและต้องการที่จะปลูกฝังให้กับนักศึกษาและบุคลากรทุกท่านนะคะมีความรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้นะคะก็เป็นปีที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครได้ก้าวเข้าสู่ปีที่ สิบ แล้วนะคะถือว่าเราได้ดำเนินงานมาได้ระยะหนึ่งดังนั้นถึงเวลาแล้วที่เราควรที่จะมาทบทวนนะคะทิศทางการบริหารจัดการมหาวิทยาลัยโดยสภามหาวิทยาลัยนะคะได้มีแนวคิดว่าจะทำการประชุมเรื่องการทบทวนนะคะนโยบายการบริหารงานหรือเราเรียกสั้นๆว่า Retreat นะคะโดยจะมีการประชุมร่วมกันระหว่างสภามหาวิทยาลัยสภาวิชาการสภาคณาจารย์และก็ผู้บริหารมหาวิทยาลัยทุกระดับเราจะมาวิเคราะห์นะคะถึงจุดอ่อนจุดแข็งของการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยแล้วก็ดูว่า ในอีกสิบปีข้างหน้านะคะมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครจะ เดินไปในทิศทางใดซึ่งความก้าวหน้าของเรื่องการรีทรีตก็จะมาเล่าให้กับประชาคมได้รับฟังในโอกาสต่อไปนะคะและในปีนี้มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครได้รับเกียรติจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลทั้งเก้าแห่งนะคะให้เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลแห่งประเทศไทยครั้งที่ สามสิบเอ็ด โดยใช้ชื่อว่าพระนครเกม ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โดยมีวัตถุประสงค์สำคัญในการแข่งขันเพื่อที่จะ เสริมสร้างนะคะความรักความสามัคคีและความสุขให้กับ นักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลทั้ง เก้า แห่ง นอกจากนี้ยังเป็นการเสริมสร้างประสบการณ์ชีวิตให้กับนักศึกษาอีกด้วยนะคะ แล้วนอกจากนั้นในปีนี้เนื่องจากเราจะก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียน ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีที่เราจะได้ถือโอกาสประชาสัมพันธ์นะคะ การแข่งขันกีฬาระดับชาติไปสู่ประชาคมอาเซียน โดยในปีนี้เราใช้คำขวัญว่ากีฬาสร้างคน ก้าวราชมงคลสร้างสัมพันธ์ ก้าวทัน เอ อี ซี โดยจะมีพิธีเปิดในวันที่ แปด กุมภาพันธ์ และพิธีปิดในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่สนามกีฬามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ศูนย์รังสิตค่ะ และเนื่องในโอกาสส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่ใกล้จะมาถึงนี้นะคะ ก็ขอเชิญชวนบุคลากรชาวราชมงคลพระนครทุกท่าน พร้อมใจกันตั้งจิตอธิษฐานน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ถวายพระพรชัยมงคล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ ขออานุภาพของคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก โปรดอภิบาล บันดาลให้ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ทรงพระเกษมสำราญ เป็นร่มฉัตรปกเกล้าปกกระหม่อม ปวงชนชาวไทยตลอดกาลนาน และเนื่องในโอกาสปีใหม่นี้นะคะ ก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย รวมทั้งดวงพระวิญญาณของกรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์ จงช่วยปกปักคุ้มครอง ชาวราชมงคลพระนครให้มีแต่ความสุข ความเจริญ มีสุขภาพแข็งแรง คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาทุกประการ และขอให้ทุกคนช่วยกันเป็นกำลังสำคัญในการที่จะพัฒนามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครของเราให้เจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ ขอบคุณค่ะ